ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ วันนี้คุณแม่บวรลักษณ์ทำคลิปผ้าไหมมือสองค่ะ ผ่านไปแล้วหนึ่งคลิปค่ะสองคลิปแล้วค่ะเดี๋ยวนี้คลิปที่สามนะคะ ค่ะเป็นผ้าคัดเกรดนะคะ ราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะผ้าคัดเกรดวันนี้ค่ะ แปดร้อยบาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ เป็นผ้าคัดเกรดค่ะ ค่ะผ้าสามตะกอนะคะผืนนี้ถืออยู่นี่ค่ะ เป็นผ้าคัดเกรดมือสองค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่มาได้ค่ะ คุณแม่ น้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้าชมช่องของคุณแม่ค่ะ ค่ะเป็นผ้าคัดเกรดนะคะราคาแปดร้อยบาทค่ะเป็นมือสองค่ะ เจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองค่ะ ทักคุณแม่มาได้นะคะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ที่เข้าชมช่องของแม่ของคุณแม่ค่ะ อันนี้เป็นผ้าคัดเกรดนะคะมือสองคัดเกรดนะคะราคาแปดร้อยบาทค่ะ ผืนใหญ่นะคะถ้าคัดเกรดเต็มสองเมตรนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะคนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้นะคะ ผ้าคัดเกรดจะเต็มสองเมตรค่ะ ถ้าไม่นี้ก็เมตรเก้าสิบก็ผืนใหญ่อยู่นะคะ ค่ะรอยขูดรอยเขียนนิดๆหน่อยๆขออภัยนะคะเพราะว่าเป็นผ้ามือสองค่ะ บางทีคุณแม่ก็ ก็ว่าคุณแม่ก็ว่าคุณแม่คัดดีอยู่นะคะแต่ว่าบางทีก็หลบสายตาเราขออภัยด้วยค่ะ ค่ะถ้าคุณแม่มาได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้าชมช่องของคุณแม่นะคะ ค่ะผ้าคัดเกรดค่ะราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะคัดเกรดค่ะ เป็นผ้ามือสองค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนถ้าคุณแม่มาได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ที่เข้าชมช่องของคุณแม่นะคะ ค่ะชมคุณแม่ดูคุณแม่ให้ดูทางช่อง YouTube นะคะ ค่ะบางคนก็ถามว่าหน้าเฟซของคุณแม่ตัวไหนคะ ค่ะแม่ไม่ได้ขึ้นหน้าเฟซค่ะแม่เป็นช่อง YouTube ค่ะ ค่ะดูดูคุณแม่ติดตามคุณแม่ให้ติดตามทางช่อง YouTube นะคะ ค่ะผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ เป็นมือสองนะคะ ค่ะวันนี้ขึ้นคลิปผ้าไหมมือสองค่ะ ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะที่เข้า ชมช่องของคุณแม่นะคะ ค่ะรุ่นนี้เป็นราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะ ค่ะรอยขูดรอยเขียดในนิดหน่อยๆขออภัยด้วยค่ะ ค่ะราคาแปดร้อยบาทนะคะคลิปนี้ค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่มาได้ค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะที่เข้าชมช่องของคุณแม่ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ แปดร้อยบาทนะคะคลิปนี้นะคะ ค่ะแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นมือสองนะคะนิ่มมากค่ะผ้าไหมมือสองนี่ค่ะ ใส่สบายนิ่มค่ะ ค่ะคุณแม่ น้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะคนไหนยังไม่เป็นเพื่อนกันกับคุณแม่ทักคุณแม่มา ถ้าทำไม่เป็นให้ลูกให้หลานทำให้นะคะทำ ไอ add ไลน์ค่ะให้ลูกให้หลานทำให้นะคะ เพราะว่าคุณ ไอลูกค้าทุกท่านที่ทักคุณแม่เข้ามาบางทีก็ตรงสีไหมตรงหมายเลขไหมคุณแม่ก็จะส่งภาพผ้าให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะถ้า add ไลน์ก็ส่งภาพผ้าให้ดูได้ค่ะ บางท่านก็โทร คุณแม่ให้หมายเลขโทรศัพท์ฝากไว้ใต้คลิปทุกคลิปนะคะแต่ ลูกค้าโทรมาบอกว่า ส่งภาพให้ดูด้วยค่ะ ส่งภาพไม่ได้ค่ะถ้าไม่ add ไลน์นะคะไลน์อย่างเดียวต้องถึงจะเห็นภาพนะคะ ค่ะเบอร์โทรบางทีคนแก่รุ่นคุณแม่เนี่ยค่ะคุยกันก็ยากหน่อยนะคะ บอกว่าขอดูลายผ้าหน่อยโทรมาแต่ว่าขอดูลายผ้าหน่อยนะคะ ราคาแปดร้อยบาทค่ะนี้นะคะ ค่ะออกโทนสีธรรมชาติค่ะสีเทาๆนะคะ ค่ะผืนใหญ่นะคะแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็แปดร้อยบาทนะคะผืนนี้ไม่ค่อยใหญ่นะคะแต่เป็นผ้าใหม่สภาพดีนะคะ ค่ะอยู่ที่เมตรแปดสิบนะคะผืนนี้ค่ะ คนตัวผอมค่ะมาขายคุณแม่ค่ะเจ้าของเขาตัวจ่อยนะคะ แต่เขาไม่ได้นุ่งค่ะเขาเย็บแล้วเขาไม่ได้นุ่งค่ะเขาบอกว่ามันสีแดงเขาแก่แล้วใส่สีแดงเขาก็เลยเย็บไว้เฉยๆเขายังไม่ได้นุ่งนะคะผ้าอยู่ในสภาพใหม่สภาพดีนะคะ ค่ะผ้ายังไม่ได้ใช้งานเป็นผ้าใหม่เลยค่ะ ค่ะราคาแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ค่ะไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ ค่ะราคาแปดร้อยบาทนะคะผืนนี้นะคะ สภาพใหม่สภาพดีนะคะผ้าใหม่เลยค่ะ ผ้ายังไม่ได้ใช้งานค่ะ ค่ะถึงใหม่ขนาดไหนคุณแม่ก็ต้องผ่านการซักรีดทุกผืนนะคะ ค่ะผ่านการซักรีดค่ะ ค่ะ เพราะว่าเราทำความสะอาดค่ะ เพราะว่า เราต้องมาผ่านทำความสะอาดอีกนะคะ นี่ก็ผ้าใหม่ค่ะ ยังไม่ได้ใช้งานเป็นเก่าเก็บโบราณนะคะ ผืนนี้เมตรแปดสิบนะคะ ตัวไม่ค่อยใหญ่นะคะ เพราะว่าเจ้าของผ้าทำผ้าไว้ตัวไม่ค่อยใหญ่ค่ะ ก็เลยทำเผื่อใส่เจ้าของนะคะ ทำไว้เป็นใส่ตัวเองค่ะ ก็เลยทำผืนไม่ค่อยใหญ่นะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะ เป็นผ้าใหม่เลยนะคะ ผืนนี้เก่าเก็บโบราณค่ะ ค่ะ ราคาแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนถ้าคุณแม่มาได้ค่ะ คุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะ ออกโทนสีเขียวหัวเป็ดนะคะ ค่ะ ออกโทนสีเขียวหัวเป็ดค่ะ ค่ะ ผ้าใหม่ยังไม่ได้ใช้งานค่ะ แปดร้อยบาทค่ะ เป็นเก่าเก็บโบราณนะคะ ค่ะ ผืนนี้ก็ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ แปดร้อยบาทนะคะ เจ้าของผ้าผืนนี้ก็เท่ากันกับคุณยายนะคะ ผืนนี้เป็นสีอิฐนะคะ เป็นลายเก่าลายโบราณค่ะ ลายดอกมะลิ เขาเรียกว่าลายดอกมะลิค่ะ เป็นสีอิฐค่ะ เป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ค่ะ สีอิฐไหมบ้านทางพุ่งทางยืนเนื้อผ้านี้จะนิ่มค่ะ หนานิ่มนะคะ ค่ะ เป็นสีอิฐค่ะ ราคาแปดร้อยบาทค่ะ ผ้าหายากขึ้นทุกวันนะคะ บางทีคุณแม่ก็ท้อถอยนะคะ เพราะว่าผ้าหายากแล้วก็แดดด้วยค่ะ แดดร้อนค่ะ เมื่อวานมีลมหน่อยค่ะ ค่ะ เป็นสีอิฐนะคะ แปดร้อยบาทค่ะ คนนี้ก็เท่ากับคุณแม่นี่แหละค่ะ เจ้าของผ้าผืนนี้ค่ะ นี่ก็เป็นเก่าเก็บโบราณนะคะ ผืนนี้นะคะ เป็นเก่าเก็บโบราณค่ะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ผ้าผืนนี้ก็ยังไม่ได้ใช้งานนะคะ ราคาแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะ ผ้ายังไม่ได้ใช้งานนะคะ แปดร้อยบาทค่ะ ค่ะ ไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ ค่ะ ของเก่าของโบราณค่ะ ของเก่าของโบราณนี้มีอยู่ที่แม่บวรลักษณ์นะคะ เพราะว่าส่วนมากคุณแม่จะไปหาซื้อผ้าเก่าผ้าโบราณค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะ คลิปนี้นะคะ ผ้าผืนนี้ยังไม่ได้ใช้งานนะคะ เป็นผ้าใหม่อยู่ค่ะ ค่ะแปดร้อยบาทนะคะยังไม่ได้ใช้งานเป็นผ้าใหม่อยู่ค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ ค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะเช่นเช่นกันนะคะ สุขภาพแข็งแรงทุกท่านบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ